กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นนะครับมาดูภาพรวมของตลาดหุ้นไทยปิดตลาดไปที่เรียบร้อยวันนี้ยังคงยืนอยู่เหนือระดับ 1,580 ได้หลังจากที่เห็นการปรับลดระดับลงไปทดสอบ 1,580 แต่ว่ายังไม่หลุดลงไปนะครับล่าสุดเซ็ตเด็กไทยครับตอนนี้ปิดตลาดลงไปนะครับลดลงมา 1.59 จุดครับส่วนภาพรวมอยู่ที่ประมาณ 1,583.18 จุดสำหรับดัชนีนะครับมูลค่าการซื้อขายวันนี้เฉลี่ยแล้วค่อนข้างสูงกว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาครับวันนี้ขึ้นมาถึง 56,000 กว่าล้านบาทครับในขณะที่ 5 อันดับหลักทรัพย์นะครับในเรื่องของการซื้อขายยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นเป็นบางตัวนะครับอันดับ 1 ยังคงนำด้วย Jasmine ครับบวกขึ้นมาถึง 8% True ตามขึ้นมานะครับบวกขึ้นมา 0.89% ปตท.บวกขึ้นมา 4% ครับ BMCL นะครับบวกขึ้นมา 7% และตัวสุดท้ายตัวของชาวสตีลครับติดลบลงไปประมาณ 4.29% ครับ มุมมองในช่วงนี้สำหรับตลาดหุ้นไทยไปกำหนดกลยุทธ์การลงทุนดีกว่าครับหลังจากที่เซ็ตเด็กไทยวันนี้แม้ว่าจะปรับตัวลงมาเล็กน้อยแต่ว่ากรอบการปรับดัชนีขึ้นไปหลังจากนี้ยังคงเห็นมุมมองที่จะมีการปรับขึ้นไปได้มากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอล่าครับคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มุมมองสะท้อนอะไรบ้างไหมครับสำหรับการปรับย่อลงมาของระดับดัชนีในระดับนี้ครับ
ก็หุ้นอยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
การปรับฐานแล้วนะครับ
ที่ขึ้นมาจาก 1,550 นะครับ ที่ปรับที่ลงไปนะฮะ
ครับ
ขึ้นมาตรงนี้ก็บอกว่ามันก็มีการปรับฐานโดยการเวียนผู้เล่นนะครับ สัญญาณของ SET Index ก็เป็นสัญญาณแค่เตือนว่ามีการปรับฐานนะ
ครับ
ไม่ได้บอกว่าจะมีการ reversal อะไร
ครับ
นะครับโดยมีแนวรับสำคัญนะครับแนวรับแรกก็1574นะครับ ถ้าปิดต่ำกว่าก็ดู1564หลุด1564ก็จะไม่ดีนะครับ
ครับ
ก็จะมีการลงไปที่ 1,500 นะฮะ
หลุดไปแล้วจะไม่ดี
หรือ 1,557 อะไรทำนองนี้นะครับแต่ถ้าตอนนี้ก็ไม่มีอะไรครับยังไม่ได้บอกอะไร
ครับ ครับ
นะครับพรุ่งนี้ก็อาจจะดูถึงสัปดาห์นี้ที่สัปดาห์นี้อาจจะเห็น 1,600 ก็ได้นะครับ แต่ก็ การที่มีสัญญาณเตือนแบบนี้มันก็บอกว่าไม่ได้ให้ซื้อหุ้นเพิ่มนะครับ
ครับ
มันบอกเราว่ามีหุ้นอะไรอยู่ก็ถือไว้หุ้นตัวไหนขึ้นก็ขายแบ่งขายไปนะฮะมันเตือนว่าจะมีการปรับฐานนะครับ
ใช้วิธี ครับ ใช้วิธีการแบ่งขายจะดีกว่า
แต่มันไม่ได้บอกว่ามันจะลงแรงนะครับ
ครับแต่ว่าไม่ได้ลงแรงนะครับ
ไม่ได้บอกว่าลงแรง ยังไม่มีสัญญาณอะไรบอกว่าหุ้นจะลงแรงนะครับ
ครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ใครที่ยังมีหุ้นอยู่ถูก่อนได้นะครับแล้วก็ใช้
ซื้อต่อได้นะครับ
ครับใช้วิธีการขายทำกำไรออกมาเป็นบางส่วนออกมาเรื่อยๆครับ
ใช่ เขาต้องดูเป็นรายตัวไปอย่างทรูเนี่ยอาจจะรอจังหวะเข้าไปซื้อหรือทยอยซื้อนะครับ
ครับ
ส่วนแจ๊ส rebound ขึ้นมาก็ยังไม่เปลี่ยนเป็นขาขึ้น นะครับขึ้นไปติด7.60 บาทก็ต้องขายนะฮะจะเป็นขาลงอยู่นะ
ครับ 7 บาท
ขาลงเป็น sideway ที่ จะปรับย่อลงไปอีกนะครับ
ครับ
ก็ต้องดูเป็นรายตัวไปนะฮะอันนี้คือยกตัวอย่างนะครับ
ครับ ทางยกตัวอย่าง
หุ้นสื่อสารวันนี้ rebound ขึ้นมาแอดวานซ์อีทัชเลยก็ต้องขายนะครับเพราะเป็นหุ้น rebound นะฮะ
ครับ
นะครับ
ครับ
ส่วนหุ้นกลุ่มอื่นก็ต้องดูเป็นรายตัวไปนะฮะ
ครับ ฉะนั้นถ้าดูอย่างวันนี้อีกหนึ่งตัวที่เห็นสัญญาณการปรับลงอย่างบ้านปูอันนี้ประเมินยังไงครับ
บ้านปูก็ขึ้นมานะครับผมคิดว่าเป็นการ sell on fact ชนะคดีนะฮะ
ครับ
แนวรับก็อยู่ที่32บาทนะฮะ31บาท75ประมาณนี้นะครับห้ามปิดหลุดนะฮะก็ไม่มีอะไรบ้านปู
ครับ
breakout 34ไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็ จริงๆราคาทันทีมันก็ลงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นการขึ้นมาก็คือเมื่อชนะคดีก็
ครับ
sell on fact นะฮะ
ครับ
วันนี้ก็คงบอกต่อว่าตกลงแล้วคนที่ฟ้องก็จะฎีกา
ครับ
นะครับก็เป็นข่าวลงนะฮะเราก็ดู volume ถ้า volume ลดลงเดี๋ยวเราก็เข้าไปซื้อใหม่นะครับแถว32บาท31บาท75ก็น่าซื้อนะฮะ
ครับ ถ้าเป็นกลุ่มของการท่องเที่ยวหรือแม้แต่กลุ่มของโรงแรมที่รับข่าวเรื่องการประกาศจะยกเลิกกฎอัยการศึกอันนี้ประเมินยังไงบ้างครับสำหรับกลุ่มนี้ฮะ
คือจริงๆข่าวดีๆนะฮะ
ครับ
มันก็ไม่รู้จะมีข่าวอะไรดีๆอีกแล้วนะฮะ
ครับ
ดูเอราวัณดูอะไรที่มันขึ้นมามันก็คือไม่ถือว่ามันเป็นการ sell on fact ทั้งหมดนะแต่การ sell ของมันก็ไม่ได้ทำให้
ครับ
volume ลดลงนะฮะ มันก็คือต้องดูเทคนิคเป็นรายตัวนะฮะอย่างเอราวัณก็อยู่ในช่วงของการปรับฐานนะครับ
ครับ ครับ
เราก็มีแนะนำให้ซื้อเหมือนกันแล้วแต่ก็เราแนะนำว่าให้ขายเหมือนกันนะ
ครับ
ดูแนวต้านก็ต้องขายออกไปนะ ก็ยังไม่ได้บอกอะไรนะฮะว่ามันจะลงหรือยังไงนะฮะมันบอกว่าเอราวัณก็ปรับฐานนะครับ
ครับ
ปรับฐานอยู่นะครับ
เอราวัณยัง ลักษณะปรับฐานอยู่นะครับ
ใช่ไม่มีปัญหาเลยยังไม่ได้บอก reversal นะ
ครับ และถ้าดูข้ามมามุมมองของกลุ่มโรงพยาบาลที่ก่อนหน้านี้คุณนิพนธ์แนะนำไว้ตลอดยังคงมีมุมมองน่าสนใจ
ครับ เราแนะนำแต่เราให้ดูสัญญาณขายนะฮะ
ครับ
นะครับเราให้แนวต้านอย่าง BTS นะครับ
ครับ
ตอนนี้ดู BTS จะลงเยอะหน่อยนะ เราให้ไว้นะครับแล้วก็แนวรับสำคัญของ BTS ก็อยู่ที่ 17.90 บาทนะครับ
ครับ
ขึ้นมาเยอะแยะปรับฐานลงมาก็ไม่เป็นไรนะฮะลงมาวันนี้มี volume นิดนึงนะครับ โลที่ 18.3 แล้วก็ใกล้ๆ 18 ก็น่าซื้อนะฮะ
ครับ
แต่ถ้าหลุดนะฮะหลุด 17.9 ก็ไม่ต้องซื้อแล้วนะ
ครับ 17.9 เป็นแนวรับนะครับ
ก็อยู่ในช่วงปรับฐานนะครับขึ้นไม่เยอะนะก็ปรับฐานหน่อยนะฮะขึ้นไปก็เป้าหมาย
ครับ
20 ก็ ข่าวเที่ยวเวอร์อะไรก็หมดแล้วก็ย่อลงมา
ครับ
นะครับสัญญาณขายของ BTS ก็อยู่มาตั้งแต่ ที่หลุด 19.4 นะฮะ
ครับ
ปิดต่ำกว่าเส้น 10 วันนะครับก็เป็นสัญญาณขายนะครับ
ครับ
สัญญาณขายก็ไม่ใช่สัญญาณ reversal นะครับตามดูแล้วกันนะครับตราบใดถ้ายังไม่หลุดนะฮะยังไม่หลุด 18 บาทนะครับก็ไม่มีอะไร ที่น่ากลัวนะครับ
ครับ ข้ามมาดูกลุ่มเดินเรือบ้างครับ ยังคงน่าสนใจไหม
เหมือนกันทุกกลุ่มที่ขึ้นก็จะโดนขายลงมาทั้งหมดนะฮะ
ช่วงนี้ ครับ
TTA ขึ้นมาแล้วเราให้แนวต้านไว้ที่ 24 นะครับ
ครับ
กับ 25.5 นะครับตรงนี้ก็มีการปรับฐาน volume ลดลง
ครับ
นะครับก็ไม่มีอะไรนะฮะก็ยังดูดีอยู่นะฮะ จะไม่เป็นไร PSL ก็ลงแต่ก็ไม่มี volume นะฮะ
ครับ
ก็เป็นอยู่ในช่วงของการ sideway up นะ PGS ก็ไปชน
ครับ
28 ก็ปรับฐานนะ volume drop ลงนะฮะ ก็ยังไม่ได้มีอะไรนะครับ
ครับ
TTA ก็ดูแนวรับนะฮะของ TTA นะครับ TTA เป็นหุ้นที่เล่นเล่นแล้วก็แบบเล่นกันแรง
ครับ อืม
นะครับขึ้นแรงลงแรงนะครับ
ครับ
stop loss ของ TTA ทางใกล้สุดก็อยู่ที่23 บาท 20 ตังค์นะ
23 บาท 20 ตังค์นะครับ
แต่ใดถ้ายังไม่หลุดก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าหลุดก็ต้อง
ครับ
stop loss นะฮะ
ครับ
ลงไปรับใหม่เลย22นะฮะ
ลักษณะหุ้นในช่วงนี้ดูเหมือนจะเป็นลักษณะการปรับฐานซะส่วนใหญ่ไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
ผมว่ามันก็เหนื่อยแล้วนะมันขึ้นมาเยอะแล้วนะ
ครับ
ครับมันก็เลือกตัวหุ้นขึ้นมาขึ้นจนไม่รู้หุ้นอะไรขึ้นแล้วนะฮะ
ครับ
นี่เราต้องเข้าใจเลยครับว่าเราก็เคยแนะนำให้ซื้อหุ้นแถวนี้
อืม
ไม่ให้เพิ่มน้ำหนักการทุนถ้าคุณอยากจะซื้อหุ้นตัวคุณก็ขายหุ้นตัวออกไปในทำนองนี้นะครับแต่ถ้าคุณไม่อยากทำอะไรคุณก็ถือไว้เฉยๆแล้วก็รอเซ็ตหลุด
ครับ
1,550 ก็ขายล้างพอร์ตไปนะฮะ
ครับ
ก็ว่าไปตามนั้น short against port ไปนะครับถ้าหลุด 1,500 ก็ต้องขายทิ้งหมดนะ
ครับ
ผมยังไม่เห็นภาพแบบนั้นนะ
ครับ
ครับ
กลุ่มเหล็กยังคงมีปัญหาไหมครับเห็นเริ่มปรับราคาขึ้นมาในช่วงก่อนหน้านี้
ผมว่ากลุ่มเหล็กมันจะเป็นหุ้นที่ขึ้นช่วงท้ายๆของตลาดจะปรับฐานใหญ่นะฮะจะปรับฐานนะครับ
ครับ อืม
หุ้นเหล็กจะมาทุกทีนะครับ
ครับ
รอ รอยกลุ่มหนึ่งบริษัทหลักทรัพย์นะ
ครับ อันนี้จะเป็นการส่งสัญญาณไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
จะไม่ขึ้น บริษัทหลักทรัพย์ขึ้นเมื่อไหร่มันก็คือจบอ่ะนะ
ครับ
ตอนนี้มันก็ยังนะฮะแต่เราต้องดูดีๆนะครับเพราะหุ้นแต่ละตัวเวลาหุ้นมันจะจบเนี่ยมันจะจบเป็นตัวตัวนะ
อืม ครับ ครับ
จบเป็นตัวจบเป็นอะไรนะเป็นกลุ่มอ่ะนะฮะ
ครับ
แล้วสุดท้ายมันก็ลงโครมทั้งหมดนะฮะ
อืม
ขึ้นมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็สะท้อนข่าวดีไปเยอะแล้วนะฮะ
ครับ
ดีมากที่สุดก็คือออกข้างเหนือ 1,550นะครับแล้วก็
ครับ
ถ้ามีปัจจัยอะไรดีๆเข้ามาก็อาจจะขึ้นไป 1,600 วันนี้ดูแล้วกันวันนี้ถ้าฝรั่งขายนะฮะ
ครับ
ฝรั่งเริ่มไม่ซื้อนะครับมันก็จะเป็นสัญญาณแล้วใครจะซื้อนะฮะ
อืม
นะครับ
ครับเพราะก่อนหน้านี้เริ่มเห็นสัญญาณของฝรั่งการเข้ามาทยอยซื้อแต่ว่าก็ยังคงเป็นลักษณะของ trading ก่อนในช่วงการเล่นเก็งกำไรในช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับเขาไม่มีอิทธิพลอะไรหรอกแต่เขาหยุดซื้อแล้วใครซื้อต่อ
ครับ อืม
กองทุนซื้อต่อไหม
ครับ
นะมีข่าวอะไรเล่นอีกกองทุนส่วนใหญ่ก็ไปเน้นในเรื่องของการเมืองใช่ไหมครับ
ครับ
ชาวบ้านการเมืองตอนนี้ก็มีนายกมีอะไรได้ไปหมดแล้วอะ
ครับ
ตอนนี้ได้ไปหมดแล้วนะได้ประเทศชาติไปแล้วนะ
ก็ดูเหมือนจะรับรู้เรื่องของข่าวพวกนี้ไปหมดแล้ว
คุณจะขึ้นจะลงก็มันจบหมดแล้วนะฮะ
ครับ
คือได้ไปแล้ว
อืม ทีนี้ก็
อันนี้ผมพูดถึงว่าที่เกี่ยวข้องกับหุ้นนะครับ
ครับ
คือผสมประโยชน์แล้วมันก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะ
ครับ
อันนี้ก็ว่ากันเองนะครับ
อืม
ก็ ถ้าใครเป็นเทรนเล่นเป็นแนวโน้มก็ยังถือหุ้นอยู่นะฮะ
ยังถือหุ้นอยู่นะครับ
ส่วนใครเล่น trading ก็มีแท่งแดงก็ขายดูสัญญาณก็คือขายนะฮะ
ครับ
ลดน้ำหนักการลงทุนไปในตัวหุ้นที่ขึ้นนะครับ
ครับ
ส่วนตัวที่ลงอยู่ก็ไม่ใช่ลงซื้อก็ต้องลงแล้วให้มันมีสัญญาณแท่งเขียวก่อนค่อยเข้าไปซื้อมันจะวนเล่นอยู่แบบนี้ตลอดนะครับ
ครับ อืม
แต่ใดถ้าเส้นอยู่เนี่ย 1,550 จะเป็นอยู่แบบนี้นะฮะ
ครับ เอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมุมมองอย่างที่คุณนิพนธ์บอกไปนะครับเหนือระดับ 1,550 ในช่วงนี้มุมมองลักษณะจะเป็นการวนเล่นเก็งกำไรมากกว่านะครับถ้าสำหรับระยะสั้นใครที่ยังคงมีหุ้นอยู่ก็ยังคงถือไว้ได้อยู่นะครับส่วนใครที่เห็นสัญญาณหุ้นนะครับมีการปรับลดลงเป็นแท่งแดงตามกราฟนะครับอาจจะต้องมีการเทขายกำไรไปบ้างเป็นบางส่วนสำหรับระยะสั้นนะครับฉะนั้นกรอบที่คุณนิพนธ์ให้ไว้ตั้งแต่ช่วงแรกนะครับประเมินไว้แนวรับนะครับสำหรับการปรับลดลงดูที่ระดับ 1,574 นะครับแต่ว่าถ้าปรับแล้วก็แนวรับยังคงรับไม่อยู่อาจจะมีการปรับทดสอบลงมาแนวรับด้านล่าง 1,564 แล้วถ้ายังรับไม่ได้อยู่โอกาสที่จะมีการปรับฐานลงไปถึง 1,500 ยังมีคงความเป็นไปได้อยู่นะครับแต่ว่าในรอบสัปดาห์นี้มุมมองการปรับขึ้นไปถึง 1,600 จุดคุณนิพนธ์ก็ยังมีมุมมองนะครับว่ามีโอกาสปรับขึ้นไปได้ฉะนั้นในช่วงนี้ก็จะลักษณะของการเล่นสลับหมุนกลุ่มแล้วก็เล่นหมุนเวียนตามข่าวของแต่ละตัวที่มีประเด็นอยู่ในช่วงนี้ที่จะสลับการเล่นก็ใครที่ยังคงมีหุ้นอยู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนสักเล็กน้อยยังคงถือต่อได้นะครับแต่ว่าไม่แนะนำให้เข้าไปซื้อหุ้นต่อในช่วงนี้ครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจาก2บริษัทหลักทรัพย์ที่วันนี้เรานำมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามได้ทุกวันนะครับจันทร์ถึงศุกร์ในรายการ Stop Loss เกี่ยวกับเรื่องของการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนนะครับส่วนใครที่ติดตามไม่ทันหรืออยากไปติดตามย้อนหลังได้นะครับทุกช่วงนะครับสำหรับรายการ Stop Loss เข้าไปติดตามได้ที่ YouTube ครับ Stop Loss by THANAWAN PANTHACHOT และเข้าไปคลิกไลค์ที่แฟนเพจ Stop Loss ได้เช่นเดียวกันครับวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการ Stop Loss แล้วนะครับผมบดินทร์ประทุมตะและทีมงานขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ